วันที่เป็นวันเกิดวันที่เธอได้เกิดเกิดมาใช่ไหมฉันนั้นไม่มีอะไรมากมายได้ตายอวยพรให้เธออยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดาราให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอกับสิ่งที่ดีอย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ต้องมีผ <là> ืนหลังกันไหนทำหอวะผืนหลังก <anak lonely, S 2> ัดีวะมันต้องมีดีวะต้องมีหวะต้องมีดีวะโอเค้ต้องมีผืงหลังกันไห้ทำหวะต้องมีต้องมีืหลังกันไห้ทำต้องมีดีวะไปย้คดคุ้ี่ใส่พี่หมาแห้งมันไม่มีอะไรหรอกนั่นแหละกูเคยขึ้นใสย อยาไใครเก็บไว้ใช่ไหมสวัสดีครับวันนี้รายการคือออกออกอรายการกูแล้วเหรอวันนี้รายการคีวีอาทีวนะฮะวันนี้สดๆครับผมกับการถ่ายสิวิดีโอนะฮะกับกาเเพลงที่กาแต่งให้กับศีสสาวนน์ึงนะครับวัเกิดนะฮะ ใครทำนะครับเป็นชิงโตนะครับยังเจอวันเกิดนะฮะซึ่งเปืองหลังการตทำเรานะสอ้ทํทให้สุดดีให้สุดเลยทำบทสัมภาษณ์อะไรให้สุดเลยขอห้่อย่อเหมืองเนการสุนตัวไปเลยส่งเือนการสุนตัวไเลยคนอันนี้วกัน ข้างนี้จับขี้ข้างนี้ไม่ไจับไม่ใช่เพราะกดดูจับขี้หมาแล้วมันไม่ใช่ข้างนี้ส <c oughs> ัาผัสส <c oughs> ัมผัสนะครับก็วันนี้นะเราเข้มางนี้ข้างนี้ข้างน,นาี้วันน,น,วนี้นะครับเราอยู่กันในบรรยากาศแบบสดๆลยครับที่ถ่ายทำในสิวิดีโอข้างนี้นะฮะับในมีสิวิดีโอชื่อเพลงะอะไรฮะ Happy Birthday Happy Birthday นะฮะของคุณบอยวงเฮียนนะฮะซึ่ง ไอจู่สงสัสงงมายหลักนั้นแหะเขาทาเพื่อใครครับทำให้ใครครับจะทําให้ฟแฟนๆขับวงเฮียงครับทําให้แฟนขับวงเฮียงเวลา,วาแบบแฟนขับเราถึงวันเกิดเนี้ยผมไม่รู้จ้าให้ยังไงดีในตัวาจของวงเฮียงก็อยากจะทําอะไรสักอย่าง <_' S 1> เพื่อให้แฟนขับได้แบบรู้สึกว่าดีใจเออว่าพวกเราไม่ทิ้งเขาครับแล้วเขาก็ไม่ทิ้งเราเหมือนกันพูดกันตัวตลอดคนระับไม่ให้ข้อตัวพูดกันตัวแหมเมื่อกี้บอกเรืองหลังแล้วเรืองหลังบอกทําให้ใครก็ไม่รู้ อ๋อทำให้แฟนคลับได้รับวงเวียนของเรานะฮะแล้วก็แฟนคลับวงเวียนได้ติดตามชมผมเป็นตัวตัวทนเป็นตัวแทนของเป็นตัวแทนของวงทุกคนทุกคนเลยเพื่อจะให้คุณได้รับรู้ถึงถึงวันเกิดของใครแฟนคลับเราก็จะเอาตัวนี้เป็นหลักนารสนอให้ครับใช่ครับอ๋อไม่ได้มีจดหมายอย่างอื่นที่จะไม่ให้ไม่ได้ทำให้ใครครับอ๋อครับก็แล้วบรรยากาศเป็นย่งนีถึงแดดจะร้อนสู้ครับสู้เลยฮะเพื่อแฟนคลับครับเพื่อผู้แฟนคลับเพื่อทุกทุกคนเลยเพื่อสู้เพื่อชีครับสู้ชีฮะชูเพื่อชีเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ก็สบายเด็กท่านหนึ่งต้องต้องขอโทษนะครับพอดีเขสบายนะฮะแลเนี่ยครับผมนี่แหละครับผมเนี่ยฮะขี้หมาครับเานี่เออใช่เอันนี้ขี้หมาอันนี้ไม่ใช่แล้เนี่ยครับก็นะฮะศิลปินวงนะฮะวงเฮลุนกรองเราเราบอยนะฮมาวงเฮีุนก็มาเป็นศิลปินเนื้อศิลปินเต็มที่นะฮะดูการอีกตัวมาเป็นไงครับหมฮะขี้หมา ดูความเ่ฮะมันัถ่ใส่อานน้องเร็วีว้่องมาถันรเารัสุดท้ายแล้วบทสไม่มีอะไมากอยากจะให้สาเราก็ฝากอะไรครับฝากแฟนๆเกี่ยวกับเพลงใหม่ของวงเฮียนะครับก็อีกไม่นานก็รอครับเราจะได้ชมนแน่อนครับเฮียล็อก <laughs> มพ่งให้โดนแหมต่อแอนเนี่หน้าดอนลิ้นจริงโอเคโอเคพ่อหมอโอเคครับแล้วเจอกันนะครับสำหรับรายการคิมิคิมกี้ออนทีวีนะครับในแบบเอ้ยุ่ยชว่ชวยทำไมครับ <laughs> แล้วเจอกันนะครับในของคิมออนไอ้คิมโอ้ยเอาใหมทเอาใมทเอาใมแล้วเจอกันนะครับในรูปแบบของคิมคกี้ออนทีวีแบบแต่รูปแบบกับ <laughs> เ <laughs> <laughs> ไกวิญญาณกันรอในการผมนะฮะจะกลับมาพร้อมสัตว์สนับวงการให้พวกคุณได้ติดตามชมกันอย่างแน่นอนครับผมโดยวันนี้นะครับคิม